สวัสดีค่ะ จอยก็จะได้เข้าหาแกแกจอยไหม
แกจอยแกจอยแกใจดี แกใจดีใช่
อ๋อแกใจดีเหรอโอเคค่ะ
หนูว่าอยู่ทำไมพี่
ดรสมพงษ์
ทำไมพี่ทำหน้ายากๆโอ้พี่ยัน
ไม่ก็ กลัวแกไม่จอยไง
อ๋อ
เนี่ยเห็นว่าเยเยอะหัวถามว่าดรสมพงษ์เป็นไผเอา
ยายเวอร์ต้องไปบ้าน
เนี่ย
ต้องไปบ้าน
บ่แล้วแม่นไผดรสมพงษ์
ดรสมพงษ์กับดรสมพงษ์
ผู้ใดก็ยังว่าบ่ฮู้จักเอาก็ต้องไปไง
เนี่ยเห็นบ่
ก็ต้องไปต้องไปเจอ
เขาเป็นตัวละครลับ มาใหม่ผู้ใหม่
พรุ่งนี้จะไปเจอ
ตัวละครลับ
ซื้อๆซะเจ้าอยู่นะเจ้าตะ
เพราะว่า
แม่เอมมี่มาเมื่อมาวันก่อนก็บอกว่า พี่ต้องมาเอานิทาน
นิทานกับหมอนอิงก็ยังไม่ได้นิทานกับหมอนอิง
กับหมอนอิงมือนี่ก็ยังไม่
ไม่
ล่าสุดมาบอกให้ไป
ผู้
เจอดร
หาดรสมพงษ์
เออไปเจอดรสมพงษ์
สมพงษ์
แล้วแล้วพรุ่งนี้จะต้องไปนะนี่
ต้องไป
มืออื่นฉันสิไป
ต้องไปมืออื่นต้อง
โอเค
ฉันสิไปค้นหาความจริง
ไป
ว่าดรสมพงษ์คือไผ
แมน
ว่าดรสมพงษ์หน้าตาจังได
ก็เลยถามอยู่ว่าเราสีเราเราสีแบบว่าเออเราเรา
จะ enjoy บอแล้วจะใจดี
เห็นแล้วบ่
จะจอยบอม
บอ
เห็นแล้ว
สิแหม่
เห็นแล้วบ่
แต่ว่าพี่บัตรเห็นแล้วเห็น
จอยว่าจอยมากบ่ถือโซ่โต๊ะบังหูนะจ๊ะ
เห็นแล้ว จอย จอยจอย
จอยเพิ่ม พ่อกำลังสิเบาแล้วก็ห้องเขาเลยว่า โจจริงนางนางบัจจะจังจริงน้อง
จอยบ่เอา
อันนั้นมันเป็นดรสมพงษ์
จอย ไป
ดรเวอร์
ด็อกเตอร์เวอร์ค่ะ ฉันอยากฉันโตกระโดด
ดรเวอร์
เอา
ด็อกเตอร์เบอร์บ่
สิไปแล้วว่าสิไปช่วง
โอเคนะพรุ่งนี้
ช่วงบ่าย
พรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้ไปแล้วต้องเจอดรสมพงษ์นะ
พรุ่งนี้ต้องเจอดร
รีบปลุกด้วยนะเนี่ย
โอเค
จะ รีบไปแต่งหน้าดำแล้วก็จะนอนไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องแต่งหรอก
ดำอยู่แล้ว
วันนี้บอกเด้อ
ไม่ใช่ พอดีว่ามันอยู่ใกล้ตรง
โอเสียงตังก็โอด
จริงนางก็ ถือมเบิดอ่าแดกดาก
โอ้ย
เป็นไปน้ำกันเบิดแล้วพี่น้อง โอ้สมพ่อเดี๋ยวมาอยู่น้ำกันเนาะ
เอ้า
เป็นนางไปเลย
แต่ว่าแต่ว่าตอนเนี้ย
ฉัน ฉันขอเขียนใบหน้าได้บ่
ตอนกับดรสมพงษ์เนี่ย
อืมมันจะเก็บไว้เป็นความลับไม่ได้ ทุกคนต้องรู้ว่าดรสมพลดังนะ
ดังดังแล้วดังเด้มือนั่นเรา
ขอบคุณครั
พ่อเอ๋
บหมอลำวัฒนะเด้อครับเด้อ
ยพ่อจ๋า
บ่ถนัดปานใด
ลูกกำลังหา
สองศิลปินวัยรุ่นครับพี่น้องครับฝากไว้น้ำครับถือว่าพันธมิตรกับสาวแพงมาอยู่มาเยี่ยมกันเนาะ
คอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่น TikTok ว่าแม่นแค่เล่นไปวันวันๆอยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดัน
มือครับผมกับพอลุงโรดเพชรธงชัยนะครับลุงโรดเพชรธงชัยเจ้าพอลำเพลินอีกหนึ่งท่านครับ
เพื่อ TikTok สานฝัน
คุณสำหรับคุณโอ๊ตด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณศิลปินรับเชิญครับกับคุณดิกคิตตี้คร
สักวันเราจะ สบาย ลูกอัดคลิปนั
บี้
จะเสร็จตอนไหน
ขอบคุณหลายๆ ครับ
แล้วลูกสิไป
ฝากไปนั่นะครับ
หนึ่งเขาให้พอ
กับศิลปินอีกท่านนะครับศิลปินลูกหลานศรีสะเกษที่ท่านรอคอยครับพี่น้องพร้อมกันนะครับผม
ขึ้นขึ้น ไปแล้ว
ลูกหลานบ้านน้ำคู่ครับพี่น้องครับ เลือดเนื้อเชื่อไขศรีสะเกษครับ
มันคือมันไม่ไฟอ่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนมัธยมพลคอเฮานี่เลยครับ พบกับศิลปิน สาวน้อยมหัศจรรย์วัย 16 ปี เทพธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับซิงเกิลแรกค้รับ
ไปแล ว
จากค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดร่วมกับสาวน้อยเพชร.